รู้สึกได้ชัดเลยว่ามีความโป่งกว่ากันแบบเยอะมาก
มีเนื้อมีหนัง
มีเนื้อมีหนังอยู่ แล้วก็ประกายความแบบระยิบระยับเขาจะออก
balance
เนียนมากใช่
ดี ทีเด็ดที่สุดของแบรนด์นี้ก็คือลาย flame นี่
ลั่น
ไม่ใช่แมวนะ เสือ
<laughs> แจ่มมันอร่อยมันกินเสียงแตกมาก
จริงๆ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ Boy59 Shop นะครับ กับช่วง 59 Review EP ที่เท่าไหร่พี่
EP ที่ 8 ครับผม
อ้าววันนี้ก็จะมารีวิว แล้วก็เทียบ กับแบรนด์ JV Custom นะครับ กับตัว Original ดั้งเดิม แล้วก็ตัวที่โมเต็ม
เต็มพิกัดแบบ
เต็มแบบไม่รู้จะเต็มยังไงตัวนี้
สูบอ่ะก่อนอื่นเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับผม Boy59 Shop ครับผม ทั้ง IG แล้วก็ Facebook แล้วก็ YouTube ครับผมงั้นเราไปเริ่มเลยครับผม
ก็สำหรับ JV Custom เนี่ย เราก็เคยทำ 59 Live Streaming
ใช่
น่าจะ
ปีที่แล้ว
โอ้ก็เริ่มจากรุ่น Origin S จะเป็นตัว Super Strat
ใช่ครับ
Sing Sing Hum
ถูกต้อง
แล้วก็ตัวที่อยู่ในมือเราก็คือรุ่น Origin T
ที
ก็คือเป็นทรง Telecaster นะครับ แบรนด์ JV Custom เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ของคนไทย
คนไทยใช่ครับ
ที่ร่างสเปคแล้วก็คิดค้นโดยร้าน CT Music
ใช่แล้วก็ผมเป็นคนที่ช่วยเขาคิดด้วยครับผมเรื่องสีเรื่องสเปค
แต่ โอเค แต่ว่าสั่งผลิตที่ประเทศอินโดนีเซีย
ถูกต้องครับผม
นั่นแหละครับ ก็คือแบรนด์ JV Custom นั่นเอง ก็เริ่มสเปคเลยไหมพี่
ได้เลยครับ
ตัว Original นะ ตัวดั้งเดิมนะ ก็คือลูกบิดก็คือเป็นแบบ standard ปกติไม่มีอะไรนะครับก็
ใช่ครับผม ก็คือบล็อก mark เขาก็จะเป็น mark โกโตะเลยครับ
โอเค ก็คือถ้าเอาโกโตะมา
โกโตะ ตัวนี้
โอเคเดี๋ยวลอง
ใส่ได้เลย
string T 1ตัวนะครับ ตัวนี้ nut เป็น
เป็น bone ครับผม
ตามสเปคบอกเป็น bone นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ทีเด็ดที่สุดของแบรนด์นี้ก็คือ neck
คอ
คอเขาเนี่ย
ถูกต้อง
เป็น roasted flame maple
ถูกต้อง
นะตัวนี้ลาย flame นี่
ลั่น
ไม่ใช่แมวนะ เสือ
<laughs>
แล้วก็ทั้ง fingerboard แล้วก็ทั้ง neck เลยที่เป็น
ใช่
flame roasted maple นะครับ
ใช่
radius ตัวนี้อยู่ที่ 12 fret ก็จะเป็น
ถูกต้อง
jumbo
ถูกต้อง รุ่นนี้มีทั้งหมดกี่สีนะครับ ไล่สีกันนิดนึง
ในมือผมก็คือสี Surf Green
ถูกต้อง
ในมือพี่บอยก็คือสี Vintage White นะครับ
Vintage White
แล้วก็
ครับ
จะมีสี Olive Green จะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็จะมี
เขียวแบบทหารนิดนึง
Sonic Blue
ใช่ครับ
ทั้งหมด4สีด้วยกัน
สองสีนั้นจะเป็น fingerboard rosewood
ใช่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 
จะสับกันสองสีนี้จะเป็น fingerboard maple เผาครับผมเป็น roseted ส่วน
เป็น Maple เผานะครับ
body ต่อเลยครับผม
Alder แน่นอน ตัวนี้ก็น้ำหนักผมว่ากลางๆ3โลกลางๆป่ะ
ประมาณนั้นใช่ผมไม่หนักมากครับ
โอเค ครับ
ส่วนช่วงเว้าช่วงโค้งเขาก็จะ พิเศษหน่อยครับผม
ตัวนี้ก็คือเหมือนว่าเอาไอเดียของ Strat
Strat มาผสม
มาผสมกันทั้งการปาด curve ตรงนี้การวางแขนครับ ก็จะไม่เป็นสันเหมือนตัวที่เป็น traditional tele
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็มีการตัดตรงนี้ให้เวลาแบบเข้าสรีระเรามันจะได้ไม่แทง
ใช่
แล้วก็มีการนี่ครับตัด curve ตรงเข้า fret ลึกๆดีไซน์ดีมากครับตัวนี้
ให้มันล้วงง่ายครับผม
แล้วก็ใส่สายแบบ string to body pickup เป็น Alnico
ถูกต้องครับผม
ครับ แล้วก็ bridge ก็เป็น3 saddle
ถูกต้อง
สไตล์ vintage นะครับ
ใช่
three way switch แล้วก็
หนึ่ง volume หนึ่ง
1 volume 1โทนปกติของ
tone
Tele นะครับ
pickguard ก็เป็นสี mint green เหมือนเดิมครับผม
เป็น3 ply พี่ใช่ป่ะ3 ply เนาะ
ใช่ครับ สามพาย
โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวในมือพี่บอยก็คือตัวโมเต็ม สเปคกันพี่ร่ายมาเลย
ใช่ โอ้โหอันนี้
เริ่มจากหัวแล้วพี่
ลั่นเลยนะครับ เริ่มจากหัวนี่ก็คือลูกบิดเป็น Gotoh locking tuner ครับผมเรียงเสาให้เป็นนี่ครับ เรียงด้วยแล้วก็หลังก็จะเป็นล็อกหลังครับผมนี่ เปลี่ยน string T หนึ่งตัวครับผมเป็น string T
เป็นแบบ
Tele ครับผม
เป็นกลมๆ
กลม
หล่อเลยอะ
รอจัด
แล้ว nut นะพี่
อันตัวนี้จะเป็น nut เดิม
nut เดิม
เพราะว่า nut ค่อนข้างจะโอเคก็เลยผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้เป็น nut เดิม มาที่ part นี้แล้วครับ pickguard เปลี่ยนครับผมเป็น1
ครับ
ply black ครับผม
เพราะเดิมจะเป็นสีขาว
ถูกต้องครับ แล้วก็ปิกอัพคู่นี้ครับเป็น
Suhr
Suhr Andy Wood set ครับผมก็คือ signature ของ
ก็คือรุ่น
Andy Wood
Woodshed
Woodshed ใช่ครับ ส่วนยองก็เปลี่ยนเป็น Gotoh ตัว เนี่ยครับ รุ่นวินเทจครับที่เป็น3 saddle
เป็น brass นะครับเพราะอันนี้มันจะเป็นถ้าตัวเดิมมันจะเป็นเหล็กปกติเนาะ
ใช่ครับเป็น brass เป็นเหล็กปกติใช่ แล้วก็เปลี่ยน selector เป็น 3 ทาง CRL US ครับผม pot volume กับโทนก็เป็น CTS ครับผมรูแจ็คก็เป็น Pure Tone ครับผม
โห
แล้วก็ capa 1ตัวครับผมข้างใน แล้วก็ wiring ใหม่ ประมาณนี้ครับผม
เรียกได้ว่
เต็ม
าก็คือเหลือแค่โครงตัว body อะคอ
ใช่ก็คือเหลือคอ fret แล้วก็ body แล้วก็แค่นี้ครับคอ
ครับซึ่งตัวพี่เจ้าของเองเขามี
fret body
reference จาก Suhr Classic T ใช่ไหมพี่
ใช่ Classic T Antique ใช่ครับ
คือมองผ่านนี่คือได้อยู่นะ
ไป คือหล่อมาก
คือหล่อมากตัวนี้หล่อจริงๆครับ
ใช่แล้วก็เสียงดีมาก
ตัวจริงนี่สวยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองเทียบเสียงกันแบบว่าวัดกันเลยว่าตัวเดิมๆจริงๆว่าเดิมๆก็ดีอยู่แล้วนะ
ดีมากใช่ใช่
แล้วก็ถ้าแบบ
โมสุด
ถ้าโมสุดมันจะไปถึงขนาดไหน
ใช่ อย่างแรกเลยคือหน้าตาเขาหล่อมาก
สุดๆ <laughs> หล่อมาก
ไปงั้นไปฟังเสียง
ครับผม
รุ่นเดิมๆกันครับผม
เดี๋ยวเรามา test เสียงกันนะครับ
ครับผม
ก็ setup วันนี้ก็จะเป็น JV Custom นะครับก็คือตัวเดิมแล้วก็จะมีเป็นตัว
ตัวนี้เดิมๆ
Modify
ใช่ครับ
แล้วก็ สายเคเบิลเป็น STILLcable นะครับแล้วก็เข้ามาที่บอร์ดเล็กของพี่บอย
ใช่ครับ
ประกอบไปด้วย Polytune 2 Overdrive จะเป็น Love Pedal M11 นะครับ Distortion จะเป็น Friedman Small Box แล้วก็ Boss Chorus C2 แล้วก็รุ่นไหนนะพี่
บิกาดิเย่ครับผม
เป็น Delay
Delay
ไม่ใช่ชื่อ Y ชื่ออาหารฝรั่งเศสนะ
<laughs> เป็น delay analog แล้วก็
โอเค แล้วก็ amp เราจะใช้เป็น Amp Simulate เป็น Strymon Iridium
ใช่
นะครับ ก็คือ
เป็น cab B ครับผมแล้วก็ต่อผ่าน
JDI
JDI
แล้วก็ XLR out ไปที่ Sound Card นะครับ
ใช่ครับผม
เราลืมบอกราคาพี่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
9,900 บาทครับผม setup ฟรีนะผมถ้าจะสั่งกับทางร้านครับผม
ครับผม9,900 บาท 10,000 มีทอน
ใช่ครับ
ไปกินกาแฟแก้วหนึ่ง
สบายสบายเบิร์ดเบิร์ด
แล้วก็ผมลืมบอก shape คอตัวนี้ค่อนข้างจะมีความเต็มไม้เต็มมือผมว่าประมาณ
ใช่
medium C ป่ะ
เขาบอกว่าเป็น Modern C
Modern เหรอ
ใช่เป็น Modern C
โอ้โหก็ ค่อนข้างจะแน่นมือแบบ
ใช่
แต่ว่ามันรับกับ radius 12นะ
พอดีเป๊ะ
พอดี
ใช่เรียกว่า feel ดีแล้วก็ fret ค่อนข้างสูงแล้วก็ใหญ่เล่นง่าย
ครับ
มากแล้วก็ งานค่อนข้างจะเนียบเรียกว่าไม่ต้องไปปาด fret อะไรกันอีกเลยครับผม
ครับ
ใช่ครับ
โอเคก็ลองเสียงกันเลยดีกว่าพี่
ไปเลยครับผม
ก็เป็น clean drive แล้วก็ dist
ได้ครับ
โอเคครับ เป็นไงพี่
อิ่มอิ่ม
ผมว่า อาจจะเพราะว่าเป็น roasted maple มันจะมีความ
อ่า
sustain อ่ะแน่นอนว่า sustain มันนิ่งขึ้นด้วยไม้ที่มันมีความ
อ่า
stable ขึ้น
ใช่แล้วคอค่อนข้างแบบกำลังดี
เออ
มันจะได้เนื้อมวลที่มันรู้สึกว่าพอดีครับผม
ครับ แต่ว่าตัว
อิ่ม
neck อ่ะมันไม่ ผมว่าโทนมันไม่ได้เป็นแบบลิปสติกจ๋าๆของ Tele ที่มันแบบจะทึบๆอับๆตัวนี้ค่อนข้างให้โทนที่มัน
เปิด
ชัดมาก
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าแบบ ชัดทุก position เลยครับ
ใช่
ผมว่าให้ย่านที่มันมีความ mid high ที่มันแบบ cut through ดีอ่ะ
ใช่แล้วก็ balance ค่อนข้างดีครับผมสำหรับ3แก๊กนี้
ใช่ แล้วก็ sustain
ใช่ครับ
ดีมากครับอ่ะมา drive กันต่อ
ดีครับผม
นึกว่าเล่น neck ตัว Strat อยู่นะฮะเพราะว่าชัดดีเออผมชอบผมชอบ ก็ เป็นไงพี่
ดีดี
ดีนะเออมวลดีนะ
ดี เรียกว่าไม่มีที่ติครับผม
อืม
ไม่รู้มันก็ค่อนข้างจะลงตัวมากสำหรับเดิมๆนะ
อืม อืม
ในแล้วยิ่งอยู่ในราคา rate
ไม่ถึง
9,900 บาทนี่คือ
10,000 บาทเนี่ย
เรียกว่าเดิมๆนี่คือ หายห่วงแล้วครับสบายใจได้เลย
เพราะเหมือน body มันคล้ายๆพวก Richie Kotzen นะพี่ใช่ป่ะที่มันแบบว่ามีแบบปาด
ใช่ถูกต้อง
curve slope นู่นนี่นั่นเนี่ย
อ่าใช่ครับ
โอเคเป็น distortion ต่อ
เหลือเหลือ ล็อกล็อกเนี่ยคือเหลือเหลือครับผม
ไปตัวโมต่อเนี่ยนะ
แป๊บ
ครอบคลุมการใช้งาน
ใช่ครับผมสำหรับเดิม
สำหรับตัวเดิมๆนะครับ ผมขอ
ๆมาต่อกันที่
ตัวโมเต็ม
อ่า
ก็คืออันนี้พี่บอยก็เปลี่ยนสายแล้วก็ตั้ง
อ่า
setup action เท่ากันหมดนะครับ
ทุกอย่างเท่ากันครับผมตัวนี้เป็นสายเบอร์10 D'Addario ยี่ห้อเดียวกันด้วยครับผม
ครับ
อธิบายเรื่องปิกอัพนิดหนึ่งครับปิกอัพชุดเนี่ยหลักๆคือจะ based on มาจาก Tele 50 แล้วก็เอามา mod เพิ่มให้มันกินเสียงแตกมากขึ้น ย่านเสียงกลางเขาจะตัวนี้จะไม่ได้เยอะมาก แต่เขาจะได้ย่าน high ที่มีประกาย มีความคม มีความแบบ
แล้วก็ให้เหมาะกับ signature ของ Andy Wood ด้ว่ยนะครับ
ใช ใช่ครับ
จริงๆก็ไม่ได้แรงมากนะประมาณ 5K 6K นะครับ
เออ ใช่
แต่ว่าตัว neck อะมันจะ hot กว่าหน่อย จะแรงกว่าตัว bridge นะครับ
ตัว neck จะน่าอยู่ประมาณ8 8 ต้นๆ
โอเค ก็มา ฟังเสียงดีกว่าครับ
จัดไปครับผม หลักๆเลยรู้สึกได้ชัดเลยว่าเสียงกลางตัวนี้จะน้อยกว่า
อืม
แล้วก็มีความโป่งกว่ากันแบบเยอะมาก
มีเนื้อมีหนัง
มีเนื้อมีหนังอยู่
กว่าเยอะนะสำหรับตัวคนเล่นนะผมรู้สึกแบบนั้นเลย
ใช่ แล้วก็ประกายความแบบระยิบระยับเขาจะออก
Balance
เขาจะออกเนียนมากใช่
balance ดี อืมไป
โดนกับ overdrive น่าจะ
อร่อยอยู่นะ
บันเทิงอยู่บอกเลย
อืม มา
แจ่ม
อืมกินเสียงแตก
มันอร่อยมันกินเสียงแตกมาก
จริงๆ
ใช่
ไป distortion ต่อเดี๋ยวครับ ที่มันชัดเจนก็คือว่าตัวล่างเนี่ย ตัว bridge เนี่ย
อ่า
มันไม่แป๋น
อ่า
คือตอนเล่นแตกเนี่ยมันค่อนข้างจะ
เป็นก้อน
มีความเป็นก้อน มีความเป็นเนื้อหนัง มันไม่ได้แบบแป๋นแป๋นแบบ Tele จ๋าๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รายละเอียดเขาค่อนข้างดี ปลายเสียงความระยิบระยับกับความเพราะมันอ่ะมันค่อนข้างจะแบบ
แล้วพวกแบบ ความเที่ยงตรงของ intonation
intonation ใช่มันจะตั้ง
เพราะว่า
ได้ตรง 100%
ตัว bridge มันเนี่ยแหละ
ใช่
กับการที่มันเป็น locking tuner ด้วยเนาะ
มันจะนิ่งกว่าใช่
มีความนิ่งกว่า
แล้วก็ balance ก็ค่อนข้างดี
ก็ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากให้มันปิกอัพที่มัน มีความแรงกว่านี้
เนื้อ
เราก็จะขอแนะนำเป็นเซตเป็นพวกแบบ ยอดฮิตที่เป็นชุด
Classic T
Classic T
อ่า
ก็จะมีความหนากว่านี้หน่อย แต่ว่ามัน
ใช่มันจะมีกลางเสียงกลางที่เยอะกว่านี้
จะไม่ได้ twang เท่านี้
ใช่อันนี้มันจะค่อนข้างจะเด้งมากเลยมันจะแบบ
ใช่ใช่
scoop mid นิดๆนะครับมันจะเป็น
มันจะมีความติดมีความวินเทจ
วินเทจใช่
กว่า ครับ
มันคือเสียงของสไตล์คอขาวเลยครับ
ครับ
แล้วส่วน Classic T มันคือเสียงของสไตล์คอดำที่มีความเนื้อมีความข้น
เบสจะลึกกว่านี้ครับ
ใช่ใช่
หรือว่าจะเป็นเซตยอดฮิตอย่าง Twang King วะพี่ กับอะไรนะ
Chopper
Chopper
ก็ได้
เซตแบบเซตนี้ฮิตมาก
ตัวนี้ก็จะอ้วนๆเลย
แรงๆเลยเพราะว่าไอตัวหลังมันจะเป็น mini hum
ใช่แล้วก็มีเซตใหม่ล่าสุดมาด้วยก็คือ
ก็
MAT ก็มาจากมันก็คืออาสโตผมเอามาละ
อาสโต เป็น Suhr ที่เป็นปิกอัพ Tele ของอาสโต
ใช่ใช่ครับผม ประมาณนี้
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับสำหรับถ้าแบบไม่ได้โมแบบประมาณนี้พี่
ก็เหมือนเดิมครับผมก็ยังยืนยันว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ในสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมยกมา ก็จะแนะนำให้เปลี่ยน selector ก่อนเลยแจ็คเดี๋ยวจะคอกแคกนู่นนี่นั่น
อ๋อ selector พี่บอยมีเป็น plate ที่มันเป็นเฉียงๆนิดๆนะพี่
โอ้เดี๋ยวขึ้นรูปให้
เดี๋ยวคือรูปให้ครับ
มันเป็นเพจเฉียง ก็เปลี่ยนแจ็ค Selector แล้วก็ pot 2ตัวแล้วก็ wiring วงจรใหม่เปลี่ยน
Wiring
capa สักตัวหนึ่งแต่แล้วแต่ชอบว่าจะชอบโทนไหนก็เดี๋ยวมาคุยกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือ
อืม ครับ อืม
step แรกที่ควรจะต้องเปลี่ยน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอยากจะอัปเกรดขึ้นมาให้มันดีขึ้นแล้วก็ มันเป็นของที่ ต้องใช้งานตลอดหมายความว่าเราต้องสับต้องนู่นนี่นั่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ ครับรูแจ็คเอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่แล้วถ้าเกิด step 2ก็อยากให้มันเนียนขึ้นก็เปลี่ยนลูกบิดก็ได้ครับลูกบิดผมจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยครับทุกคนสามารถเปลี่ยนเองได้เลยถอดมาก็ถอดน็อตมาสวมใส่ขันน็อตข้างหน้า
อันนี้คือจะไม่มีรอยเจาะใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่าเหมือนเขาออกแบบมาให้เพื่อแบบเปลี่ยนเป็นโกโตะโดยเฉพาะ
ใช่เนี่ย นี่ ใช่
อืม
มันจะเหมือนกันเป๊ะทุกรูทุก mark ทุกอย่างจะเหมือนกันเป๊ะเลยครับผม
อืม
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะปรับระดับด้วยครับ
อ่า
ตอนนี้มันจะแจ๋วตรงนี้เสามันจะปรับเรียงระดับ
เพื่ออะไรพี่อันนี้
เพื่อให้จริงๆตัวนี้ไม่ต้องใส่ string T ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าไม่ใส่ถอดออกมันก็จะมีรูโบเราก็จะใส่เพื่อความหล่อไป
เพื่อความหล่อนะ
ใช่
หลักๆเลย
เนี่ยถ้าไม่ปรับเสาก็จะมีความสูงมีความแบบ
อืมอืมอืม
สายมันก็จะสูงหน่อย
โดดโดด
ก็จะประมาณนี้
อืม
ส่วนปิกอัพก็เดิมๆแล้วรู้สึกว่าโทนยังไม่ถูกใจอยากได้โทนประมาณนี้หรือว่าอยากได้ที่มันอ้วนๆกว่านี้รายละเอียดดีๆกว่านี้ก็ผมสามารถแนะนำได้มันจริงๆก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้ออยู่
อืม มันจะมี wiring อีกแบบหนึ่งคือแบบที่เป็นอะไรนะเป็น parallel หรือสักอย่างพี่
เป็นซีรีส์ parallel ที่เป็น
ที่เป็น push pull
ใช่หรือว่า push push ก็ได้ที่ร้านก็มี
ที่มันจะเหมือนว่าเป็นเสียงคล้ายๆเป็น humbucking
ทำใช่แก๊กกลาง
ก็ได้
จะมีผลกับแก๊กกลางก็ได้เหมือนกันทำเป็นเท่ากับตัวนั้นก็จะถ้าเกิดทำแล้วก็จะเป็น tele 4 way
อ่า
อีก way หนึ่งก็คือตัวนี้
อ๋อแล้วมันจะมีเป็น selector 4 way ก็มีไหมพี่
ใช่แต่ selector 4 way อ่ะ
มันจะงงใช่ปะจะให้งงเออ
ข้อใช่ ถูก จะบอกเลยว่ามาหน้าสุดอ่ะมันจะไม่ใช่ neck
อ่า
ก็จะไม่ค่อยแนะนำ
โอเค
อะไรประมาณนี้
ก็ตอนนี้ JV Custom Origin T มี
ครบทุกสี
ครบทุกสีละสามารถ
ใช่แล้วก็ S ก็มีครบทุกสีครับผมทุกสีเลย
เข้ามาลองได้ครับ
ใช่ครับ
S ก็จะเป็นซิงซิงฮัม
ใช่ครับ
คือสเปคก็เหมือนกันแหละแต่ว่า radius จะเป็น 14 ถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ 14
14 นะครับ
ตัวนี้จะเป็น12ครับ
แล้วก็ตัว Origin S เนี่ยตัวล่างจะตัด single coil ได้
ใช่ครับผม
ประมาณนั้นครับ
โอเคส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ก็ ย้ำราคาอีกทีไหมพี่
ได้ครับ ตัวนี้ก็
ก็
9,900 บาทครับผมมีทั้งหมด4สี
ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ไม่ใช่ 9แล้ว 9,900นะ
ตัวนี้ จบประมาณ 26,000 ครับผมรวมกีตาร์ ถ้าใครสนใจก็ดีลได้ ก็คือกำเงินมาอย่างเดียวเลยครับผมทำให้ปุ๊บออกมาเป็นแบบนี้เลย
พี่บอยสั่ง pickguard รอแล้วมา30ตัว
<laughs> ค่าโมก็อยู่ประมาณ 16,000 ครับผมตัวนี้ครับรวมไม่รวมกีตาร์สำหรับใครที่มีกีตาร์แล้วเบิกของทุกชิ้นเบิกใหม่หมดครับผม ประมาณนี้
ครับก็ประมาณนี้
ก่อนอื่นก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook IG ให้หน่อยนะครับผมติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคอนเทนต์ของเราแล้วก็สินค้าเข้าใหม่นู่นนี่นั่นครับผม
ครับ ใช่ครับ
กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผม YouTube รับรองว่ามีคลิปทุก 3 วันผมลงให้แน่นอน คลิปนี้ลั่น
คอนเทนต์แน่นครับ
โอเคครับ
ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับก็ล่ำลากันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ